ในวันอังคารที่ 23 มกราคม พุทธศักราช 2567 โรงเรียนวัดกำแพงได้เข้ารับการตรวจเยี่ยมและพิจารณาสถานศึกษา เพื่อได้รับรางวัลเกียรติคุณสัญญาธรรมศักดิ์ประจำปีการศึกษา 2566 โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา ดร.ทรงพล เจริญคำ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครู บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน ซึ่งในการตรวจเยี่ยมสถานศึกษา ทางคณะกรรมการได้สัมภาษณ์คณะผู้บริหาร คณะครูและนักเรียนและมีการสำรวจบริบทและสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน และทางโรงเรียนได้นำเสนอผลการดำเนินกิจกรรมเพื่อพิจารณาสถานศึกษาได้รับรางวัลเกียรติคุณสัญญาธรรมศักดิ์ประจำปีการศึกษา 2566 การตรวจเยี่ยมในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามและความมุ่งมั่นของโรงเรียนวัดกำแพงในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและส่งเสริมผู้เรียนตามมาตรฐานคุณธรรมและจริยธรรมที่เคร่งครัด เมื่อวันอังคารที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 โรงเรียนวัดกำแพงได้เข้ารับฟังการประกาศผล รางวัลเกียรติคุณสัญญาธรรมศักดิ์จากมูลนิธิธารน้ำใจ ซึ่งโรงเรียนวัดกำแพงได้รับรางวัลเกียรติคุณสัญญาธรรมศักดิ์ระดับดีและเงินรางวัลจำนวน 50,000 บาทประจำปีการศึกษา 2566 ซึ่งดร.ทรงพล เจริญคำผู้อำนวยการสถานศึกษา รองผู้อำนวยการสถานศึกษาและคณะครูเข้าร่วมพิธีประกาศรางวัลเป็นที่เรียบร้อย
ดิฉัน รัชดาพร วิญญสาร เป็นตัวแทนคณะกรรมการมูลนิธิ เพื่อที่จะมาประกาศผลรางวัลกับโรงเรียนวัดกำแพงเพชรนะคะ ในส่วนของรางวัลเกียรติคุณของสัญญาธรรมศักดิ์ เรื่องขอแสดงความยินดี เรียน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดกำแพง ตามที่มูลนิธิธารน้ำใจ ได้จัดให้มีโครงการเชิดชูเกียรติสถานศึกษา ที่สร้างคนดีให้สังคม ด้วยการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมดีเด่น โดยการมอบรางวัลเกียรติคุณสัญญาธรรมศักดิ์ให้กับสถานศึกษาที่สามารถจัดกิจกรรม เพื่อปลูกฝังหรือหล่อหลอมให้เยาวชนมีคุณธรรม จริยธรรม ซึ่งสามารถวัดผลได้อย่างเป็นรูปธรรม ทั้งนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสถานศึกษาดังกล่าว และเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่สถานศึกษาอื่นได้ปฏิบัติตาม ซึ่งจะเกิดผลดีกับเยาวชนของชาติ ที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไปนั้น ในการนี้คณะกรรมการมูลนิธิได้พิจารณาคัดเลือกสถานศึกษาที่สร้างคนดีให้สังคม ด้วยการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมดีเด่น โดยได้พิจารณาประวัติและผลงานของสถานศึกษาที่ได้เสนอชื่อเข้ามารับการพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบที่สุด เพื่อให้ได้มาซึ่งสถานศึกษาที่มีคุณสมบัติและผลงานดีเด่นอย่างแท้จริง และสำหรับปีการศึกษา 2566 มูลนิธิธารน้ำใจมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะเรียนให้ท่านทราบว่า คณะกรรมการมูลนิธิได้พิจารณาแล้วมีมติเป็นเอกฉันท์เลือก โรงเรียนวัดกำแพง ให้ได้รับรางวัลเกียรติคุณสัญญาดีเด่น ดี ระดับประถมศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 รางวัลที่ได้รับคือ โล่เชิดชูเกียรติ และเงินสด 50,000 บาท อันหนึ่งในโอกาสนี้ ข้าพเจ้าในนามมูลนิธิธารน้ำใจ ขอแสดงความยินดีในผลงานของสถานศึกษาของท่าน ซึ่งจะเป็นตัวอย่างที่ดีแก่สถานศึกษาอื่นได้ปฏิบัติตามสืบไป ส่วนกำหนดพระราชทานรางวัลประจำปีการศึกษา 2566 นั้น มูลนิธิจะได้แจ้งให้ท่านทราบในโอกาสต่อไป ขอแสดงความนับถือ นายกอบชัย ซอโสติกุล ประธานกรรมการมูลนิธิธารน้ำใจ ขอบคุณค่ะ
วันศุกร์ที่ 1 พฤศจิกายน พศ 2567 โรงเรียนวัดกำแพงเข้าพิธีรับพระราชทานรางวัลเกียรติคุณสัญญาธรรมศักดิ์ประจำปีการศึกษา 2566 ดร.ทรงพลเจริญคำผู้อำนวยการสถานศึกษา รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ตัวแทนครูและนักเรียน ได้เข้าเฝ้าเพื่อรับพระราชทานรางวัล ณ วังสปทุมในเวลา 9 นาฬิกา โดยมีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จมาเป็นประธานในพิธีและได้พระราชทานรางวัลแก่ดร.ทรงพลเจริญคำ ซึ่งโรงเรียนวัดกำแพง สำนักงานเขตบางขุนเทียน สังกัดกรุงเทพมหานคร ได้รับรางวัลเกียรติคุณสัญญาธรรมศักดิ์ประจำปีการศึกษา 2566 ระดับประถมศึกษา ระดับดี โดยได้รับการคัดเลือกตามมาตรฐานคุณธรรม และจริยธรรมที่เคร่งครัด
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นางสาวสิรินธร ซโสธิกุล รองประธานกรรมการมูลนิธิธารน้ำใจนำคณะกรรมการมูลนิธิและผู้บริหารสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลเกียรติคุณสัญญาธรรมศักดิ์ดีเด่นและดีจากการคัดเลือกของมูลนิธิประจำปีการศึกษา 2566 ในโครงการเชิดชูเกียรติสถานศึกษาที่สร้างคนดีให้สังคมด้วยการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมดีเด่นระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินโครงการในโอกาสนี้ผู้แทนสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
วันที่ 30 และ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ทางโรงเรียนวัดกำแพงได้จัดเตรียมสถานที่สำหรับพิธีเชิญและฉลองรางวัลพระราชทาน รางวัลเกียรติคุณสัญญาธรรมศักดิ์ โดยคณะครู บุคลากรทางการศึกษาและสำนักงานเขตบางขุนเทียนที่ได้ให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนในการจัดสถานที่อย่างเต็มที่ ด้วยความเอื้อเฟื้อและความร่วมมือที่ดี พิธีเชิญและฉลองรางวัลพระราชทาน รางวัลเกียรติคุณสัญญาธรรมศักดิ์ประจำปีการศึกษา 2566 ท่านดร.ทรงพลเจริญคำผู้อำนวยการสถานศึกษา รองผู้อำนวยการ คณะครู บุคลากรทางการศึกษาและแขกผู้มีเกียรติ ซึ่งได้รับเกียรติจากนางละออตั้นเซ้ง ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตบางขุนเทียน และฝ่ายการศึกษา โดยได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการเขตให้เป็นตัวแทนเข้าร่วมงานเพื่อแสดงความยินดีในช่วงเวลาแห่งความภาคภูมิใจของโรงเรียนวัดกำแพง